สวัสดีครับนี่ก็มาพบพ้อกันนะครับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรคือเก่าแหละพี่น้องนะครับ มื่อนี้มาพ้อกันอยู่ที่อำเภอบรบือนะครับจังหวัด มหาสารคามนะครับ นี่รอบนี้มาสองคันนะพี่น้องเป็นคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับกับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะพี่น้องนี่คันแรกครับเป็นคูโบต้าสี่สิบเจ็ดแรงนะครับอยู่ที่บ้านเปือยนะครับ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ สีน้ำเงินนะครับบ้านเปือยนี่กับบ่แมนคันที่สองนะครับ คันที่สองคันที่สามนี่ครับบ้านเปือย ปีกายมาตีนะเป็นบุญกฐินเพื่อนพอดีครับมีหมอลำนะครับ
ดูหมดทำไมไฟมาลงอะไรอีก
ฮะยกสูง
เออ
มันหอดสายไฟเด้อ
แม่น
เออพออย่าให้มันหอดปวดครับ
เลื่อนอะไรอีก
เลยสายไฟอีกแล้วปุ่นนะสูงหลาย
แล้วไปแล้วไปอย่างทุกคนนะ
แล้วแล้วไปยกสูงโอ้ยอันนี้เป็นไงเนี่ย
อ่ะ
เป็นไง ได้ได้ที่แล้ววะ
วันนี้
โอ้ท่านได้ที่อยู่
ผมตั้งสไลด์อยู่
นี่นะครับ control control นะครับ ใส่งานสะดวกนะครับไกลมือนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับเนี่ยกับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ การติดต่อกับตามนั้นนะครับ นี่ครับกระบอกเหลืองนะครับสวยงามนะครับ ครับ พอพอเอาของมาเก็บขึ้นเพื่อนครับ เดี๋ยวไปต่อคันที่สองนะครับอยู่ที่ บ้านเราไงนะครับบ้านเราไงกับพ่อแมนหาหกคันแล้ว นะครับ อ๋อเอาละเอาละมันจะ ถือหลังคาเพื่อนมา อ๋อ นี่นะครับพี่น้อง เบอร์โทรการติดต่อนะครับเด้อนะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับหรือไปเบิ่งผลงานเขาก่อนก็ได้นะครับทั้งช่อง YouTube นะครับ หรือเบิ่งทั้งเพจ Facebook นะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ขาดมาได้นะครับ น้ำใส่ขวดเบียร์
อันนี้เนื้อใส่ขวดเบียร์ครับ
ขวดเบียร์ นี่ครับเมื่อวานจะ ทั้ง ทีมงานทั้งอูนะครับกับมีบุญบุญพระเวทบ่ กลุ่มเขาใหญ่บุญพระเวทนะครับก็เฮ็ดลงทานกันนะครับเมื่อวาน มีมือแรงก็คืนของเดินทางยามมื้อเช้านะครับมื้อนี้นะครับไกลๆ กับบ่ไกลปานใดครับเดินทางแค่สองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงนะครับ นี่ครับได้อยากได้ ผานขุดมันนะครับแต่ยังมีนะครับ สั่งได้นะครับถ้าเอาแต่ไป ส่งงาน ทางผ่านก็จะแวะไปให้นะครับ หรือผู้ใดด่วนนะครับก็มีสายตรงวิ่งส่งผานขุดนะครับพี่น้อง นี่
มันมีปัญหา
นะครับ
คือรับประกันได้อย่างบ่ครับ
รับประกันระบบน้ำมันครับผม น้ำมันซึม control สายขาดสายแตกยังสี่โทรไปได้ครับ นี่นะครับ เราไปต่อกันเลยครับขั้นสองนะครับ ห้าสิบแรงนะครับอยู่บ้านเราไงนะครับ บรบือกันนะครับเนาะ